สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่ง ช่องเก๋งถูก สวยจริง ไม่จกตานะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตรงปกแน่นอน ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือไฟไหม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วย และคลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถ TOYOTA YARIS 1.2E ปี 2014 นะคะ สีเทานะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมเลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลย คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ป้ายทะเบียน 3กไก่พสำเภา3844 กรุงเทพมหานครโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน คันนี้นะคะ กรอบไฟหน้าได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทรงกลมคู่หน้าด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพนี้ถือว่าสภาพสวยนะคะ ไฟใสๆเลยนะคะ มาดูพื้นผิวของฝากระโปรงกันบ้างคันนี้นะคะเหลี่ยมๆคมๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก่อนถึงมือลูกค้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าจะทำการปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งค่ะ มาดูในส่วนของแม็ก แล้วก็ยางค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบค่ะนะคะ แม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ ขอบ 15 นิ้ว ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงข้างแก้มใกล้ๆกับซุ้มล้อนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกนะคะ ก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะได้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับคิ้วกันสาดด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ คันนี้กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ น้ำหนึ่งได้เดินดูรอบๆคันแล้วนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมรอบคัน คันนี้เป็นตัว E นะคะ แต่ได้เป็นเบาะหนังด้วยในเรื่องของความปลอดภัย ได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบนะคะ ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power 3 ก้านค่ะ พวงมาลัย power 3 ก้านด้านข้างประตูนะคะ ด้านข้างประตูก็ นี่เลยนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง 4 บานที่เปิดด้านในเป็นสีดำนะคะ คันนี้เป็นระบบ Central Lock ค่ะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปในตอนแรกมาสตาร์ทรถกันดีกว่า คันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับ กระจกมองข้างพับมือแต่ปรับไฟฟ้านะคะ มาดูในส่วนของมาตรวัดกันค่ะ เลขไมล์นะคะ คันนี้ระยะทางใช้งานอยู่ที่ 94,000 กิโลกว่าๆนะคะ ก็รองรับ CD นะคะ เครื่องเสียงรองรับ CD AUX USB นะคะ แอร์เป็นแบบอนาล็อกเป็นแบบมือหมุนนะคะ อันนี้จะเป็น power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ภายในถือว่ากว้างนะคะ อันนี้เป็น Eco Car 1.2e นะคะ เป็นรถ Eco Car ราคาประหยัดน้ำมัน ราคาก็ประหยัดด้วยนะคะ มาดูข้อมูลค่ะ TOYOTA YARIS 1.2e นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 คันนี้ปี 2014 นะคะลำดับเจ้าของรถยนต์นะคะเป็นลำดับที่3นะคะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะกระจกมอง <laughs> ไม่ใช่กระจกมองข้างกระจกด้านหลังนะคะก็กระจกมองด้านหลังก็มีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะแล้วก็ที่บังแดดมาพร้อมกับนี่นะกระจกด้วยนะแล้วก็มีไฟอ่านแผนที่อยู่ตรงด้านหน้านะคะคันนี้เป็นรถอีโคคาร์แต่ว่าบนหลังคานี่ก็โปร่งโล่งสบายเลยนะคะคันนี้นะคะสามารถจัดยอดได้เต็มนะคะจัดยอดได้เต็มเลยนะคะใครสนใจนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 มาดูในส่วนของด้านข้างประตูขอบตรงนี้กันบ้างเดิมๆเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนี่นะคะมีร่องรอยเมคอัพเดิมๆนะคะตัว ประตูนะคะก็ตัวน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขค่ะสภาพสวยสมบูรณ์ก่อนถึงมือลูกค้าเดี๋ยวน้ำหนึ่งปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะปรับสภาพก็คือขัดสีทำความสะอาดนิดเดียวเองนะคะมาดูด้านขอบประตูค่ะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะคะอันนี้โครงสร้างเดิมรับประกันการันตีเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยด้านข้างก็จะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะก็เป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะ มาดูด้านในค่ะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัย2ใบนะคะแล้วก็กระเป๋านะคะใส่เอกสารมีทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่เมื่อกี้ให้ดูตรงขอบยางฝั่งคนขับแล้วเนาะมาดูฝั่งผู้โดยสารบ้างเนี่ยค่ะเดิมๆนะคะไม่ได้โดนมาเลยนะคะคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะไม่ได้โดนมามาดูบนหลังคากันบ้าง บนหลังคามีอะไรบ้างไหมนะคะไม่ได้ทำสีมานะคะเสารับสัญญาณนะคะมีสปอยเลอร์นะคะแล้วก็ระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะตาสัญลักษณ์ตัว E อยู่ด้านขวายาริสอยู่ด้านซ้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะคะเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยมาดูด้านหลังค่ะ นี่นะคะมี แผ่นพลาสติกนะคะแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับที่กั้นอันนี้สามารถถอดได้นะคะมาดูในส่วนของน็อตค่ะนี่ น็อตนะคะก็อันนี้สภาพก็เนี่ยค่ะรอยอาร์คเดิมๆเลยนะคะ สภาพถือว่าสภาพสวยค่ะอันนี้การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะมาดูด้านนี้กันบ้าง มีอะไรอยู่ข้างในนี้มียางอะไหล่ไหมนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะหายางอะไหล่นะคะแล้วก็พร้อมอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงใส่ให้ครบ มาดูในส่วนของฝั่งด้านของผู้โดยสารกันบ้างนะคะมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะนี่ค่ะให้ดูร่องรอยนะรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานค่ะคันนี้นะคะสภาพสวยสมบูรณ์มาดูด้านหน้าของผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้างนะคะไม่ได้โดนมาแน่นอนนะบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนี่นะคะการันตีโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างเลย อ่ะนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ ที่ 0954864565 นะคะ หรือว่า 0961984963มาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะเป็น 4 สูบนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของของเหลวให้นะคะ ยกเว้นน้ำมันเกียร์แล้วก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะ คันนี้การันตีเครื่องเดิมๆเลยนะคะมาดูเบ้าโช้คนะคะมกอยู่ครบชัดเจนค่ะน็อตเดิมๆนะคะ นี่นะก็ยังมีรอยปั๊มคานหม้อน้ำด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์ ให้ดูเลยนะคะ รอยอาร์คเดิมๆรอยอาร์คเดิมๆเลย มาดูเบ้าโช้คฝั่งนี้กันบ้าง นะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเดี๋ยวตรงนี้เราทำความสะอาดให้นะคะ แต่ว่าก็ยังสภาพสวยนะคะมีสติ๊กเกอร์นะคะ จากโรงงานรอยอาร์คเดิมๆซีลซิลิโคนค่ะ เนี่ยค่ะคันนี้ฝาหน้าไม่ได้เปลี่ยนมาไม่ได้ทำมานะคะ สภาพสวยค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 319,000 บาทกับ TOYOTA YARIS นะรถอีโคคาร์นะคะประหยัดน้ำมันนะคะขับขี่ในเมือง ก็รถเล็กกระทัดรัดค่ะหาที่จอดง่ายนะคะTOYOTA YARIS 1.2E นะคะปี 2014 ราคาตั้งขาย 319,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ฟรีพรบฟรีภาษีค่ะนะแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีด้วยนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ด้วย ใครสนใจปรึกษาเครดิตได้ฟรีค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ